โอ้ย พี่น้อง <coughs> หวัดโควิดใหญ่ อ่ะ มื้อนี้วันที่ 12 เดือน 12 2025 พี่น้อง เป็นวันที่ 12 เดือนธันวา 2568 พี่น้องเอ้ย วุ่นวายขนาดใดในโลกมนุษย์เฮานี่ <laughs> ว่าการเมือง บ่ว่าการสงครามก็วุ่นวาย แต่ว่าปีหุบผึก อ่ะ สู้ไปพี่น้องครับ มื้อนี้วันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ มันมานครับผมมื้อนี้ สำหรับลาวพัฒนาเฮาก็วุ่นวายคือกันเนาะ บ๊ายบายครับ ฟ้าแจ่มใส ฟ้าตมเมฆพี่น้องเอ้ย เห็ดบดบ่ช่วงนี้
แล้วที่สองก็มี
หาลองซื้อถ่านพี่น้อง ถ่าน ถ่าน โอ้ย พอกระเทิน บ่มีกระเทินหมดแล้ว ตลาดหมดแล้ว
50,000 กันนะ ยังได้หลายมื้ออยู่
หลัก 12 ทางเข้าบ้านธาตุเด้อพี่น้องเอ้ย แหว่ซ้ายเข้าบ้านธาตุ หากะจบงานไปวันที่ 5 นี่ครับผม เพิ่งจะจบงานไป ถนนเลขที่ 9 เข้าเมือง ตอนนี้อยู่หลัก กม. ที่ 12 พี่น้อง วันนี้ก็มันมาเด้อพี่น้องเด้อ วันศุกร์ วันศุกร์วันนี้ ลืมเงินนี่พี่น้องเอ้ย ออกไปได้ครึ่งทางแล้วพอลืมเงิน โอ้ย มีแต่แนว เกือบถึงเมือง ตัวเมืองเลยพี่น้อง กลับมาเอาเงินอีกเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> พอกระเทิน ทางคอนกรีต คอนกรีต แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ง่ายบ่ เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย บ่แม่นง่ายๆ แม่นหยังก็ได้พี่น้องครับ ปีละโลก็ 3 ปี เข้าไปนี่ก็ประมาณ 3-4 กิโลพุ้นแหละพี่น้อง พระธาตุอิงฮัง แต่ว่าก็กว้างเติบอยู่ เขาเจ้าออกพี่น้อง ถ้าเฮ็ดหมดนี่ได้ก็ยอดสุดยอดอยู่ นี่จะประมาณนี้เด้อพี่น้องนะ มาฮอดนี่มันหยุดอีกแล้ว หรือจั่งใด หางบใหม่บ่นี่ <laughs> มาประมาณ 60-70 เมตร หยุดไว้ก่อน <laughs> โอ้ย พี่น้อง เอา คลานไปเรื่อยๆ ปานหอยนี่แหละ
เฮ้ย นี่ มันคือขางนี่แบบคือต่ำแต่บัดนี้
พระธาตุอิงฮัง อิงฮัง อิงรัง ทางหน้านี่พี่น้อง เพิ่งจะจัดงานเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ งานก็เพิ่งแล้วนะพี่น้อง ปูยังบ่หมด บางอย่างยังปาไว้เลย ตัวปาไว้ปีหน้าเพิ่นบอก เผายังก็ได้ จะประมาณนี้นะพี่น้องนะ บ้านธาตุอิงฮังเฮาก็ได้ เอา บ่ว่ากัน ไป โรงเรียนบ้านธาตุประถม เด็กน้อยกำลังเลิกเรียน นี่ อันนี้ก็ทางสอดสะหวันนะเขตคือกันเด้อพี่น้อง บึงหวะนะครับผม บึงหวะ บึงใจเพิ่นว่า หาเลาะซื้อถ่านเนาะ มีบ่มีก็เมืองบ่ละ เลาะไปหลิ้นซื่อๆ บ่มีเวียกเฮ็ด บึงหวะ บึงใจเด้อพี่น้อง ทางเข้าเมืองสะหวันนะเขตตัวนี้ ออกจากบ้านธาตุมาประมาณ 7-8 กิโล ถึงตัวเมือง จากออกตัวเมืองมาถึงบ้านธาตุก็ 7-8 กิโลเหมือนกัน
แม่มันก็ไม่ได้ผ่าน
นี่จะประมาณนี้ครับ บ้านดงหมากยางเลยพี่น้อง ดงหมากยาง ถม ถม ดินปลูกสร้างแบ่งขาย แบ่งซ้ายนี่ก็ออกถนนเลขที่ 13 เด้อพี่น้องเด้อ เลขที่ 13 ใต้ แหวกขวานี่ก็เข้าเมืองคือเก่าพี่น้อง ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้อง บึงหวะเด้อพี่น้องเด้อ บ้านบึงหวะ กว้างใหญ่อยู่นะพี่น้องเอ้ย เป็นบึง เป็นน้ำทะเลสาบเลยครับ น้ำทะเลสาบที่กว้างใหญ่หลายเติบอยู่นะพี่น้องเด้อ
หนองแห้งลึกอยู่
แต่ก่อนเนี่ยร้านอาหารแถวนี้ก็เต็มอยู่พี่น้อง ตั้งแต่ก่อนนะ ເພາະວ່າໂຄວິດມາແລ້ວກໍຈົບໄປອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼາຍຄົນກໍເຈັງໆ. ນີ້ ແຖວນີ້ເປັນຮ້ານອາຫານໝົດແຕ່ກ່ອນ ເປັນບຶງຫວະໃຫຍ່.
ມື້ນີ້ເຂົາໄປກິນໃສໃຊ່ປະ?
ຊ່ວງເຮືອທຸກປີ. ໂອ້ ເບິດເດ້ ມື້ນີ້ກໍຍັງຫວ່ານເຂົ້າຢູ່ເນາະ ເຮັດໄປເລື້ອຍໆ.
ນາແຊງນີ້
<laughs> ສູ້ໄປຊົນໄປ ໃຜກໍໄດ້. ມີເຂົ້ານອນ ມີເຂົ້າໃນເລົ້າ ນັ່ງເວົ້າກັນ ຄືພຸ້ນລະ ນີ້ບຶງຫວະ.